ช่วงนี้รูบี้น้อยซะเหลือเกิน โอ้โห เติมแพ็คดีกว่า โอ้โห โอ้โห แพง แพงชิบหาย โอ้ แต่ละอย่างมันแพงแพง แพ็กเกจสิ โอ้ แพ็กเกจแพง โอ้โห แพงทุกอย่างเลย โอ้ย พาโซบาสีแล้วแพงหมด โอ้โห แพ็คใหม่ก็แพง แพงไปทุกอย่างไอ้เหี้ย แพงหมดเลย ท่านผู้ชมคิดว่าของใน Line Ranger แพงหรือเปล่า งั้น มาเติมกับพี่ร้าน NayEuro ช็อปนะครับผม ร้านรับเติมเกม Line Rangers และซื้อขาย ไอ ดี Line Rangers นะครับผมในราคาที่ถูกย่อมเยานะครับผมราคาแพ็กเกจแต่ละแพ็คถูกกว่าในเกมทุกแพ็คอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเติมผ่านอีเมล และก็ password ของ Line นะครับผมอ่าใครสนใจเติมเกมหรือซื้อ ไอ ดี ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวลิงก์เพจอยู่ที่ใต้ description เลยนะครับผม เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro อีกเช่นเคยนะครับผม อ่าโอเคนะผมวันนี้นะผมจะมาทำคลิปนะฮะ จัดอันดับนะครับผม top แปดนะครับผมเรนเจอร์ธาตุน้ำที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมอ่าต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมไม่ใช่ที่แล้วสิมันมีคลิปนึงที่คั่นกลางไว้อยู่คือการเปิดหามืดใหม่ในเดือนนี้นะอ่าคลิปที่แล้วก็จะเป็นคลิปของ เอ่อ top แปดนะครับผมเรนเจอร์ธาตุไม้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมในความคิดส่วนตัวของผมนะอ่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่อันดับ ที่แปดเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชมอันดับที่แปดนะครับผมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆอันนี้คือชอบส่วนตัวล้วนๆเช่นกันนะก็คือตัวของดาวินชีนะครับผมอ่าดาวินชีเนี่ยมันเป็นตัวป่วนที่แบบว่าป่วนจัดๆเลยนะมีความสามารถในการก๊อปปี้ศัตรูได้ด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้มันก๊อปปี้ทะลุอมตะนะไม่ใช่ damage ทะลุนะครับผม อ่าก็คือทะลุอมตะก๊อปปี้นะครับผมก็คือการแบบว่าสามารถก๊อปติดได้เมื่อศัตรูติดอมตะอยู่นะครับผมแถม skill สองเป็นการ buff ฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนได้นะครับผมอ่าแร่ธาตุตัวนี้ใช้ค่อนข้างน้อย ไม่ถึงกับน้อยมากสิอ่ากลางๆนะครับผมอ่า skill เอ่อ skill ความสามารถติดตัวก็เอ่อเป็น ขัดขวางการฟื้นฟูแร่ธาตุหรือเปล่านะครับผมที่บอกว่าขัดขวางการคือแร่ธาตุเออใช่ของเออฝั่งศัตรูนะมันมีผลต่อตั้งรับนะแบบเกมเล่นเองไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่นะครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับดาวินชีนะครับผมการก๊อปปี้ของดาวินชีนะครับผมก็มาแค่ค่า status หลักของศัตรูนะไม่นับกับการเพิ่มเกียร์นะครับผมไม่นับเกียร์นะครับผมค่าแค่เอาค่าหลักของศัตรูเลยค่าตัวของมันเองเลยนะครับผมอ่ะสำหรับอันดับที่แปดนะครับผมผมก็เลยยกให้ตัวนี้ไปนะครับผมเนื่องจากเป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะใจจริงเนี่ยตอนแรกอันดับแปดผมจะให้บาสเตทด้วยซ้ำนะครับผมอ่าแต่ผมคิดไปคิดมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะดีกว่านะถ้าใส่โดนแน่นอนเนี่ยน่าจะ เอ่อป่วนแบบจะจัดเลยนะครับผมอ่ะโอเคไปอันดับต่อไปเลยนะครับผมอันดับที่เจ็ดนะครับผมผมให้ตัวนี้เลยนะไอตัวกลับมาก่อนผมเรียกเลยคือผมเป็นผมเสียดายกบมาที่ปั้นตัวนี้ไปนะถึงมันถึงผมจะให้มันอยู่อันดับเจ็ดก็เถอะนะครับผมอ่าคือตัวนี้เนี่ยเออเป็นตัวว่องไวสายเอ่อธาตุน้ำนะครับผมอ่าก็คือ skill หนึ่งเป็นการบอกว่าแบบเออเป็นง้าวใช่ไหมเออเอาง้าวไปฟาดใส่ศัตรูติด stun นะครับผมห้าวินะเห็นไหมฟึบเห็นไหมฟันศัตรูนะ skill นี้ผมมองบอกเลยว่ามันแคบพอสมควรนะ skill ไม่มีความกว้างอะไรเลยนะครับผม skill สองก็เป็นการ buff ติด critical นะเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่มเอ่อเป็นการโจมตีแบบปกติเป็นการโจมตีแบบเอ่อพื้นที่นะครับผมอ่า option ติดตัวนะครับผมความสามารถติดตัวก็จะเป็นเอ่อ เอ่อหยุดเวลานะครับผมห้าวินะฮะและถ้าตัวนี้ใช้ค่อนข้างน้อยนะครับผมอ่าแต่ก็ ก็สมควรแล้วนั่นแหละนะครับผมก็ใช้น้อยแต่ตัวมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับผมกลางๆนะตัวนี้นะฮะ สามารถนำไปเล่นทีมเอ่อตัดเกิดได้เลยนะครับผมพวกบอกว่า combo หยุดเวลา combo ตัดกงตัดเกิดอะไรนะครับผมที่เกี่ยวกับเอ่อทำให้ Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเรียกตัวได้ช้าลงนะครับผมลด cooldown นะฮะ อ่าเอ้ยเพิ่ม cooldown นะผมพูดผิดนะฮะโอเคเราไปอันดับต่อไปเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชม อันดับที่หกนะครับผมผมให้ซาชิมินะอ่า ซาชิมิเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวดวงใจของผมนะความชอบส่วนตัวด้วยแหละนะครับผมอ่าก็คือตัวนี้เป็นไหวพริบธาตุน้ำนะครับผม skill หนึ่งเป็นการเพิ่มอัตราใช้ทักษะนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูเลือดต่อเนื่องนะครับผม skill สองเป็นการตีทะลุแผงหลังนะครับผมซึ่งอยู่ในระดับสามเลยนะก็คือระดับไกลที่สุดนะครับผมอ่า ประมาณทนายเลยนะครับผมก็คือ skill ตัวนี้ skill สอง cooldown ค่อนข้างต่ำนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมมันทิ่มไกลมากนะครับผมความสามารถติดตัวของมันนะครับผมน่าจะเป็นการเอ่อเจาะทะลุนะครับผมเจาะทะลุตา skill สายไหวพริบด้วยกันนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้ขออภัยด้วยนะผมลืมนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับโพไซดอนนะฮะอ่าแร่ธาตุตัวนี้ใช้อยู่ระดับปานกลางนะครับผมระยะยืนค่อนข้างไกลเลยนะโอ้โหถึงจะไม่ทะลุมาแต่แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าแบบว่ามันยืนก่อกันเยอะๆเนี่ยมันเป็นตัวตีแผงหลังที่เกือบจะดีที่สุดในเกมด้วยซ้ำนะครับผมข้อเสียคือบางนิดหน่อยนะครับผมเอเลนอาจจะโดดไปเหยียบตายได้นะอันนี้ข้อเสียใหญ่หลวงเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปอันดับที่ ห้าเลยละกันนะครับผม อันดับที่ห้านะครับผมผมให้เลยนะฮิกุราชิโทวะนะครับผมอ่าตัวนี้คือเป็นตัวชนที่ผม เอ่อเอาไว้ติดทีมเกือบจะนานที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับฮิกุราชิโทวะนะครับผมเนื่องจาก skill หนึ่งเป็นการข้ามนะซึ่งเป็นตัว แรกนะครับผมตัวแรกในเกมนะที่สามารถมี skill เคลื่อนย้ายไปฝั่งศัตรูได้นะผมโดยที่ไม่ใช่การสลับนะมันเหมือนเอเลนนะครับเหมือนเอเลนกับเอ่อมากุโร่นะครับผมความสามารถนี้นะคือเป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่จะป่วนพอสมควรนะก็คือโดดเข้าไปขวางท่านผู้ชมคิดดูเอานะทุเรศแค่ไหนอ่ะเออแล้วแถมคือตัวมันเนี่ย มันอึดมากๆอ่ะช่วงที่เข้ามาใหม่ซึ่งตอนที่แบบว่าธาตุน้ำไอ้ธาตุไม้เนี่ยไม่ได้เก่งมากนะครับผมเห็นไหมดูมันโดดสับหัวแตกเลยนะผู้ชม โอ้โห คือแบบว่าขี้โกงจัดอะเออ skill สองก็ buff โล่นะครับผมเพิ่มพลังชีวิตนะครับผม ความสามารถ hyper เป็นการเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะท่านผู้ชมนะ อ่า ในปัจจุบันนะครับผมสำหรับโทวะนะไอ โทวะเนี่ยผมให้อยู่ระดับเอ่อกลางๆไปไปถึงเอ่อด้านเก่งมากกว่านะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมให้มันเก่งมากเลยนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะถึกนะครับผมแล้วก็ combo ดีนะครับผมแต่ข้อเสียตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะ ข้อเสียของโทวะมันก็คือแร่มันเยอะมากท่านผู้ชม ถ้าไม่มีเกียร์ดีๆใส่ให้มันอ่ะเอออาจจะเล่นลำบากหน่อยนะฮะ อ่าก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮิโกริชิโทวะนะครับผมเดี๋ยวเราไปอันดับต่อไปเลยนะครับผม อันดับที่สี่นะครับผมผมยกให้ริมูรุเลยนะครับผมตัวใหม่ล่าสุดจากโคโลโบเกิดใหม่ชาตินี้พี่เป็นสลาม ไม่ใช่แล้ว <laughs> นะครับผมโอเคนะสำหรับริมูรุนะครับผมเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะครับผมอ่าคือ skill หนึ่งเป็นการสร้างเป็นเอ่อเป็นจุกๆน้ำนะเป็นทำให้น้ำมันเนี่ยเป็นแบบว่าของแข็งใช่ไหมก็เด้งใส่เด้งใส่นะครับผมเหมือนในอนิเมะเลยนะ skill สองเป็นการ buff เอ่อพลังโจมตีเพิ่ม เอ่ออัตราความแม่นยำหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแล้วก็เพิ่มอัตราเอ่อใช้ทักษะแล้วก็ เอ่อเพิ่มอัตราแม่นยำทักษะนะครับผมประมาณ สองสาม อย่างนี่แหละนะครับผมประมาณนี้เลยนะความสามารถติดตัวนะครับผมก็จะเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมริมูรุนะใครที่จะว่าริมูรุ skill หนึ่งไม่ทะลุแผงหลังนะอันนี้จากการใช้งานของผมนะผมริมูรุมีโจมตีแผงหลังนะแต่ต้องให้ศัตรูยื่นมาด้านหน้านิดนึงนะให้มันเดินมาด้านหน้านิดนึงนะ skill หนึ่งมันจะทำการเอ่อตีแผงหลังได้นะแต่ ไม่ลึกมากนะครับผมไม่ลึกมากนะ สำหรับผมนะผมริมูรุนะก็อยู่ในระดับเอ่อกลางๆพอๆกับโทวะโพไซดอนนะครับผมแต่มันเป็นสายไหวพริบนะอ่าแร่ธาตุใช้น้อยนะครับผมตัวนี้นะก็ถือว่าโอเคเลยนะผมทำเก้าดาวได้ด้วยนะครับผมอ่าก็เป็นตัวที่เอ่อไม่รู้ว่าได้ buff หรือยังนะโอเคนะผมเดี๋ยวเราไปอันดับต่อไปเลยละกันนะครับผม อันดับที่สามนะครับผมโอ้โหผมให้ตัวนี้จริงๆเลยนะถึงมันจะทำเก้าดาวไม่ได้แต่แม่งเก่งชิบหายผมเจอที่ผมบอกว่าปวดหัวจริงๆนะรีไวกับบากิผมยืนไม่ได้เพราะบักหานี่เลยนะครับผมก็คือชินโนซุเกะนะครับผมหรือชินจังนั่นเองนะผมเป็นเอ่อธาตุน้ำสายว่องไวนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ ค่อนข้างแรงมากนะเรามาดูกันที่ skill ต่อไปนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมไม่ใช่ต่อไปสี่ skill แรกนะเพิ่มอัตราติดคีนะครับผมความเสียหายคีนะอันนี้สามารถ buff ให้ตัวกันบินได้นะครับผมแล้วก็เพิ่มแรงโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นทางคีนะครับผมแต่ตัวนี้มันไม่ใช่ทางคีอย่างที่คนคิดนะลองไปดูกับ skill สองของพี่แกนะโหดมากท่านผู้ชม คือจากที่ผมเห็นตอนเข้าเกมใหม่ๆก็คือ skill สองเนี่ยมันดูไม่หวือหวามากใช่ไหมแต่คือ skill สองเนี่ยมันยิงห้าร้อยจุดนะครับผมนั่นแหละนะถ้าเป็นประมาณสามร้อยจุดมันอยู่ในระดับปกตินะแต่ห้าร้อยจุดนี่คือมันยิงแบบไปโดนพวกเจ๊แสงโพไซดอนบาวล็อกอะไรยืนอย่างนี้เลยท่านผู้ชม ยิงไกลมากนะฮะ สำหรับความสามารถนะครับผมเป็นการเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับผมได้ธาตุใช้อยู่ในระดับปานกลางนะครับผมถึงจะทำเก้าดาวไม่ได้แต่ตัวนี้ก็สามารถสู้เก้าดาวได้บางตัวด้วยซ้ำนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมระยะยืนอยู่ในระดับที่เออไกลอยู่นะสำหรับสายว่องไวผมให้ไกลเลยแหละนะครับผมฟังหลุดโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปอันดับต่อไปเลยแล้วผมฟังหลุดหูเฉยเลยนะฮะอันดับที่สองนะครับผมมาตามๆกันเลยนะครับผมสำหรับเอ่อจอมเวทสุดหึงนะครับผมลูเดียสนะครับผมลูเดียสเกเรตนะครับผมอ่าลูเดียสเนี่ยมันเป็นตัวเก่าแต่เก่าจริงๆนะครับผมตามนานบางคนหรือส่วนมากด้วยซ้ำที่หยิบมาใช้นะครับผมอ่าเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะครับผมสำหรับลูเดียสนะฮะ skill หนึ่งนะครับผมค่อนข้าง ง่อยมากอย่า อย่าไปเอาอะไรกับ skill หนึ่งมากเลยนะครับผมก็คือจุดขายของตัวนี้อยู่ที่ skill สองนะครับผมเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะครับผม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็สะท้อนความเสียหายอันนี้คือ signature นะครับผมก็คือการสะท้อนนะครับผม อ่าเมื่อศัตรูใส่ skill ใส่เรานะครับผมศัตรูก็จะโดน damage นะครับผมที่มันทำกับเราไปประมาณเนี่ยเห็นไหมประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่าเลยนะผมก็คือแรงกว่าที่มันทำต่อเราด้วยซ้ำนะครับผมอ่าโหยสุดจริงๆนะผมสำหรับลูเดียสนะ skill สอง signature ของพี่แกจริงๆนะครับผมอ่าความสามารถ hyper ก็เป็นการหยุดเวลาห้าวินะครับผมซึ่งเป็น combo แรกในเกมเหมือนกันนะครับผมที่มีเอ่อความสามารถนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เล่ท่าเนี่ยใช้อยู่ในระดับเอ่อปานกลางเอียงไปทางน้อยนะครับผมผมให้ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าระยะยืนอยู่ที่สามร้อยสามสิบจุดถือว่ากลางๆนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับลูเดียสนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่เจ๋งมากนะครับผมอ่าใครก็ใครมีก็ลองหยิบมาใช้ดูนะครับผมส่วนตัวผมไม่เคยจับนะแต่ผมดูจาก skill แล้วผมก็มองว่าเก่งแล้วนะครับผมอ่าโอเคนะผมเดี๋ยวเราไปอันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งเนี่ยทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าตัวอะไรนะครับผมนั่นคือนางเอกใน นางเอกในใจผมเองนะครับผมโอเคไปอันดับหนึ่งต่อไปเลยละกันนะครับผมอันดับที่หนึ่งนะครับผมผมให้เรมเลยนะครับผมก็คือเรมเนี่ยเป็นตัวที่ติด bug มาตั้งแต่เข้าเกมเลยนะครับผมก็คือ อัตราติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมจากการโจมตีของนางนะฮะก็คือถ้ามีสายไหวพริบในทีมเนี่ยจะมีโอกาสติดคีแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับผมคือติดคีเกือบตลอดนะครับผม อ่า skill หนึ่งเป็นการเพิ่มระยะโจมตีนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราแม่นยำทักษะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill สองก็เป็นการฟาดนะครับผมศัตรูไปยังแนวหลังนะครับผมซึ่งระยะโจมตีของตัวนี้เนี่ยระยะพื้นที่ skill เนี่ยถือว่าไกลพอสมควรเลยนะครับผมผลัก แบบว่าพวกธาตุไฟไปด้านหลังคือบากีกับรีวายีร้องไห้เลยนะครับผมก็คือลดลูกตุ้มฟาดทีมีโอกาสตายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าใส่อัปเกรดธาตุแต่บอกเลยว่าร้องไห้นะครับผมไม่เหลือขี้แน่ท่านผู้ชมนะความสามารถก็เป็นการใบ้นะครับผมสายไหวพริบนะครับผมคือมีโอกาสสูงที่จะ เอ่อติดใบนะครับผมเมื่อปล่อยเรนเจอร์ตัวนี้ออกปฏิบัติการนะครับผมใบประมาณ สองถึงสี่ วินะครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปหน้าสรุปเลยละกันนะครับผม เอาละครับผมเรามาหน้าสรุปกันเลยละกันนะครับผมคุณผู้ชมนะอ่าท่านผู้ชมก็อาจจะมีตัวละครบางตัวนะครับผมในใจที่แบบว่าให้มันเอ่อมีความเก่งแบบในความคิดเห็นของตัวเองนะครับผมแต่อันนี้คลิปนี้ผมทำเพื่อเอ่อแบบว่า โชว์นะผมโชว์ความคิดเห็นของผมเองนะผมว่าแต่ละตัวในใจของผมเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างนะครับผมความแข็งแกร่งนะครับผมอ่าอาจจะมีบางตัวที่เอ่อ ผู้เล่นทางบ้านอาจจะแบบว่าสงสัยทำไมผมอาจจะไม่เอามาติดอย่างเช่นพวกบัสเตดนะครับผมบัสเตดหรือเอ่อเป็นทางด้านของบอสจระเข้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเพิ่มเติมนะอ่า อาจจะมีหลายตัวอย่างเช่นอินุยาชาอะไรอย่างนี้ทำไมให้มาติดนะครับผมอ่ามันก็ต้องมีเหตุผลของ เอ่อของผมเองนี่แหละที่ผมไม่ได้เอาตัวเหล่านี้มานะครับผมอ่าอย่างเช่นอ่าพวกนี้นะครับผมตัวบางตัวที่มันยังพอเก่งได้นะอ่าอินุยาชะนะครับผมเล่น้อยฟันแรงนะครับผมแต่ผมไม่เอามาเพราะว่า ตัวมันค่อนข้างจะเปราะบางไปหน่อยนะครับผมสำหรับยุคที่ธาตุไม้กำลังรุ่งเรืองนะครับผม อ่าส่วนมากที่ผมหยิบมาส่วนมากนะเอาจริงจะเป็นสายว่องไวกับสายไหวพริบซะมากกว่าสายพลังนะครับผมสายพลังผมเอาแค่โทวะมานะฮะผมเอาแค่โทวะมาจริงๆนะครับผมก็คือ คือแบบว่าสายพลังน้ำอื่นๆเนี่ยมันจะโดนพวกเอมิเลียมาตกเป็นยำขี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมนะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอื่นๆแตกต่างกับผมอย่างไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้เลยนะครับผมผมคอยรออ่านนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวขอจบคลิปเท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม